เมื่อกี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ
หายคอรับ
ก็เศร้ากันไปแต่ตอนนี้จบแล้วเรื่องมันจบแล้วเรามาล่าเริงกันต่อ
ตังมีไหมสัตว์
อากาศรอบๆนะครับ
ฟังฟังก่อน
บรรยากาศรอบๆดูดิดู นะครับไปทางซอยตรงนู้นครับ มีวัยรุ่น นะครับ มีวัยรุ่นอยู่ข้างหน้านะครับก็ <laughs> รู้สึกวังเวงนะฮะโอ้โห สภาพเชื่อ บ้านสิริครับบ้านสิริ ลักษณะก็เป็นห้องแถวนะครับ ตอนนี้ก็ นายหน้าของเรากำลังบ่นกับเจ้าของห้องอยู่ครับว่า จะ ตกลงกันยังไง นะครับก็เดี๋ยวติดตามชมครับ
ติดตามชมตอนต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในวันพรุ่งนี้
เราจะมา ดูว่าพิธีกรของเราจะได้ตังค์คืน
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในบริเวณ ห้องที่พักที่เราได้จองไว้ในราคาที่ พอเหมาะพอควร เราก็ ไม่รอช้ามาดูห้องนี้เลย
คืนวันนี้คือ
เห็นพี่แจ๊คค้างอยู่ เข้ามาครับเข้ามาครับ ปั๊บ
เขามีน้ำมันให้เต็มถัง
แม่ ว้า ลักษณะภายในห้องนะครับมีกระจกนะฮะแล้วก็ พัดลมตัวหนึ่งนะครับ
อุ้ยเหี้ย
ก็ พอสวีทนี่ครับเตียงคู่ครับสำหรับห้องนี้จะเป็นเตียงคู่
สาธิตมาสาธิตวิธีการใช้กันดีกว่า
ก็ลักษณะ
โอ้ย
นิ่มนะครับ
ฟิต
ลักษณะก็ ใช้ได้ใช้ได้ นะครับก็ มาดูห้องน้ำนะครับมาดูห้องน้ำนี่ครับเดี๋ยวไฟตรงไหนวะ
นอก
เปิดไฟแล้วนะครับเมื่อกี้เปิดไฟแล้ว ไม่ นะครับก็โอ้โหสะอาดเอี่ยมนะครับ ก๊อกมีน้ำครับก๊อกมีน้ำเปิดได้นะครับแหมทิชชู่ไม่มีนะครับเอามือจ้วงตูดเองนะครับ นะครับก็ ส่วนประตูนี้หลายคนมาสงสัยเฮ้ยอะไรเนี่ย เปิดเข้าไป อ้าวล็อก ครับแม่ สวีทเป็นระเบียงนะครับสำหรับ สวีทคู่แจ็คกับโรสนะครับตรงนี้ นะครับมาดูตรงนี้ได้ครับธรรมชาติอันสวยงามนะครับ แม่ดูลักษณะธรรมชาติแต่ว่าเราเข้าไปดีกว่าครับธรรมชาติแปลกๆนะล็อกให้ครับล็อกให้ครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับเราได้จองมาทั้งหมด3ห้อง นี่เป็นห้องแรกนะครับ
ไปทุกที่อ่ะ
มาดูห้องที่2ดีกว่าห้องนี้ยังไม่รู้ว่าใครจะมา อยู่
ถามเพื่อนๆอะไรเกี่ยวอะ
นะครับมาครับเข้ามาครับ
ถามเพื่อนๆ
นี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีการวาง กระโปรงกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามีกระเป๋า หลายคนนะแล้วก็นี่เสื้อคุณปั๊บไม่แหกรีบถอดแล้วนะครับไม่รู้จะรีบไปไหน รีบถอดแล้วคุณปั๊บเรา
ไอ้ เนี่ยอะไรวะ ตลกดีไอ้
นะครับ ก็ทำลักษณะทั่วไปก็มีเหมือนกันครับแค่ที่ห้องนี้จะมีทีวีมา เปิดได้ครับทีวีเปิดได้ ก็คงได้ยินเสียงนะครับเปิดได้ นะครับก็
นี่นะจังหวะ
เสื้อคุณปั๊บถอดแล้วครับถอดแล้ว เริ่มดีแล้วนะครับ
มีเล่นกระเป๋าตังค์
เราจะมาสัมภาษณ์นะครับว่าลักษณะ พอเห็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงครับกับปูนเย็นครับเป็นไงครับรู้สึก
ครับผม สุดยอดครับใหม่มาก
ใหม่มากนะครับ คุณมิ้นนะครับโอ้โหนอนซิปไม่รูดอีกแล้วนะครับซิปไม่รูด
มีอะไรจะบอกครับ
มันเคยรู้ที่ไหนอะไรเงี้ยเนี่ย
ก้อยน่ารักครับ
อ๋อ
เฮ้ยมีใครเข้าน้ำนี่ไหม
ก้อยนี่ก็คือเดี๋ยวอาจจะบางคนทางบ้านอาจจะไม่รู้นะครับ
มีคน
ก้อยนี่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นนายหน้านะครับ ติดต่อทางห้องให้เรานะครับห้องสวยๆนะครับเพื่อเราจะได้มาใช้งาน
เมียผมในอนาคตเมียผมในอนาคต
นะครับ
ป่า
ก็
ที่เขีย
สำหรับ
ปุ๋ย
ก็ทุกอย่างก็ทั่วไปครับ มีทั่วไปครับสำหรับวันนี้นะครับขอดับรถก่อนแล้วกัน มันเปลืองน้ำมัน
มันต้องตัดอัดให้หมด
หมด
ถอยมา
ก็ไม่มีน้ำโดนข้อหาว่า
สำหรับ ตอนนี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวที่ไหนครับ
โดนข้อหาทำร้ายตัวเอง
เพลินวานนะครับแหมเสียงตอบรับออกมาอย่างท่วมท้นนะครับ
เหนื่อยครับเหนื่อยวันนี้เหนื่อย
วันนี้ก็
ไม่ต้องกูเรื่องเชี่ยอะไรนะ
ตอนนี้เราก็ ไปเช่ารถมาครับ สภาพก็
สุดยอด
สมบูรณ์ นะครับ ก็
32ประการ
นะครับ
รู้อะไรวะรู้อะไร
ก็ทุกอย่างก็โอเคครับ ขับได้ ไปสะดวกยกเว้นไม่มีน้ำมันนะครับ
น้ำมันมีหยอดเหรียญ
แต่น้ำมันมีหยอดเหรียญใช่ไหมครับ
มีตู้หยอดเหรียญ
โอ้เซ่
ดูครับดูครับดูเกียร์ครับ
แบงก์ก็หยอดได้
เช่ามาจำนวน3คันครับ
อีกคันนึงไม่รู้อยู่ไหนครับ
นี่ อีกคันนึงไม่รู้อยู่ไหนนั่นมันคันนั้นไง
ไม่ใช่